Hello สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้ คุณครูแป้งขอความร่วมมือเด็กๆค่ะ เด็กๆเปิดในเล่ม English Exercise Book ทู ค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สามสิบสี่ ดูไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งนะคะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย วันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง preposition of place นะคะ คำบุพบทบอกสถานที่ค่ะเด็กๆ เราไปดูเนื้อหากันดีกว่าค่ะเด็กๆ คำบุพบทนะคะ หรือ preposition นะคะ คือคำที่ใช้เชื่อมระหว่างนามนะคะ สรรพนาม กริยานามนะคะ กับส่วนขยายอื่นๆนะคะ ที่ต่างชนิดกัน เช่น บอกเวลา สถานที่ ทิศทาง และอื่นๆค่ะนะคะ เพื่อขยายความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูกฎสำคัญของการใช้คำบุพบทค่ะ จะต้องมีคำนามหรือสรรพนามนะคะ ตามหลังเสมอค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำนามนะคะ หรือ noun นะคะ ตัวอย่างคำนะคะ dog สุนัข money เงิน love รัก water น้ำ ต่อไปค่ะ นามเฉพาะนะคะ หรือ proper noun นะคะ Bangkok กรุงเทพ Monday วันจันทร์ Lisa Lisa นะคะ หมายถึงชื่อคนนะคะ Central นะคะ ห้างเซ็นทรัล ต่อไปค่ะเด็กๆ สรรพนามนะคะ หรือ pronoun นะคะ ตัวอย่างคำค่ะ I ฉัน him ของเขาผู้ชาย her ของเขาผู้หญิง Jim's ของจิม ต่อไปค่ะ กลุ่มนามนะคะ หรือ noun group นะคะ ตัวอย่างคำเช่น my first job นะคะ งานแรกของฉัน a red pen ปากกาสีแดง ต่อไปนะคะเด็กๆ กริยานามนะคะ หรือ gerund นะคะ ตัวอย่างคำเช่น running การวิ่งนะคะ dancing การเต้นรำนะคะ playing การเล่น swimming การว่ายน้ำ Prepositions นะคะ มีหลายชนิดนะคะ แต่ในบทเรียนนี้คุณครูแป้งจะกล่าวถึงคำบุพบทบอกสถานที่ค่ะเด็กๆ เราไปดูกันค่ะ คำบุพบท at นะคะ การใช้ระบุสถานที่ที่เจาะจง ตัวอย่างคำค่ะ at school ที่โรงเรียน at library ที่ห้องสมุด at four slash two ที่บ้านเลขที่ สี่ทับสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ คำบุพบท in นะคะ การใช้ค่ะเด็กๆ ชื่อเมืองหรือประเทศ ตัวอย่างนะคะ in พัทยา พัทยา in Japan ญี่ปุ่น ห้องนะคะ ตัวอย่างค่ะ in kitchen ห้องครัว in bedroom ห้องนอน พื้นที่กว้างๆค่ะ in the countryside ชนบท in the garden สวนค่ะ แม่น้ำหรือภูเขา ตัวอย่างคำค่ะ in the river แม่น้ำ in the mountain ภูเขา สิ่งที่ว่างอยู่ภายในนะคะ ตัวอย่างคำค่ะ in a bag ถุงนะคะ in the vase แจกันค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ คำบุพบท on ค่ะ การใช้นะคะ ถนนหรือชื่อถนนค่ะ ตัวอย่างค่ะ on Bus Road นะคะ ถนน Bus นะคะ on James Street ถนนเจมส์ค่ะ แม่น้ำหรือภูเขาหรือเกาะค่ะ ตัวอย่างนะคะ on a river แม่น้ำ on the mountain ภูเขา ยานพาหนะหรือหลังสัตว์นะคะ ยกเว้นนะคะ car ใช้ in นะคะ ตัวอย่างคำค่ะ On a bus นะคะ รถโดยสาร On a horse นะคะ ม้าค่ะ สิ่งที่มีพื้นที่ว่างนะคะ โล่งไว้นะคะสำหรับวางหรือติดของได้นะคะ ตัวอย่างคำค่ะ On a table โต๊ะ On the wall กำแพง ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ She does her homework at school. หล่อนทำการบ้านของหล่อนที่โรงเรียน A book in the box is red. หนังสือในกล่องสีแดง Many boats are on the river. มีเรือหลายลำในแม่น้ำ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคนะคะ ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปดูข้อควรจำกันค่ะ In หรือ on a river หรือ in หรือ on a mountain นะคะ การเลือกใช้ in หรือ on นะคะ กับแม่น้ำหรือภูเขานะคะ จะมีความหมายที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ In a river หรือ in a mountain นะคะ มีบางสิ่งอยู่ในแม่น้ำหรือในภูเขาค่ะ เช่น There are swimming in the river. พวกเขาทั้งหลายนะคะ ว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำค่ะ There is a small house in the mountain. มีบ้านเล็กๆนะคะ อยู่ในป่าค่ะ On a river หรือ on the mountain นะคะ มีสถานที่อยู่บนหรือในน้ำค่ะ เช่นนะคะ There is the restaurant on the mountain นะคะ มีร้านอาหารนะคะ อยู่บนภูเขาค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราไปดูคำบุพบทนะคะ บอกสถานที่อื่นๆค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ไปดูคำบุพบทบอกสถานที่อื่นๆค่ะ Under นะคะ แปลว่า ล่าง หรือข้างใต้นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น A dog is under the tree. สุนัขอยู่ใต้ต้นไม้ Near แปลว่า ใกล้นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ There is a school near my house. มีโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านของฉัน ต่อไป behind ค่ะ แปลว่า ข้างหลัง I sit behind Joe. ฉันนั่งข้างหลังโจ In front of แปลว่า ข้างหน้า A ball is in front of a chair. ลูกบอลอยู่ข้างหน้าเก้าอี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ Preposition of place หรือคำบุพบทบอกสถานที่ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูแป้งมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันอีกเช่นเคยค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ไปกันเลย
เด็กๆ คะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆ เปิดในเล่ม English Exercise Book ทู นะคะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ดูที่ Exercise ทู ค่ะ จงเติม in on หรือ under ลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆ ดูข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เด็กๆ ดูที่รูปภาพด้วยนะคะ The flowers are จุดๆ the vase นะคะ ดอกไม้หลายดอกนะคะ กับแจกันนะคะ ข้อนี้เราจะเติม in on หรือ under นะคะคำตอบก็คือนะคะ in นะคะ The flowers are in the vase นะคะ ดอกไม้อยู่ในแจกันค่ะ ต่อไปข้อที่ สอง ค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพด้วยนะคะ The pencil is จุดๆ the glass นะคะ pencil นะคะ อยู่ตรงไหนนะคะในแก้วน้ำนะคะ ข้อนี้เราจะเติม in on หรือ under นะคะคำตอบก็คือ in นะคะ The pencil is in the glass นะคะ ดินสออยู่ในแก้วค่ะ ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพด้วยนะคะ The rubber is จุดๆ the book นะคะ rubber ก็คือยางลบนะคะ ยางลบนะคะ อยู่ตรงไหนของหนังสือ ข้อนี้เราจะเติม in on หรือ under คะคำตอบก็คือ on นะคะ The rubber is on the book นะคะ ยางลบอยู่บนหนังสือนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ ค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ The frog is จุดๆ the leaf นะคะ กบนะคะ อยู่ตรงไหนของใบไม้นะคะ เราจะเติม in on หรือ under คะคำตอบก็คือ under นะคะ The frog is under the leaf นะคะ กบนะคะ อยู่ข้างใต้ของใบไม้ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ เด็กๆดูที่ exercise สาม นะคะ จงเติม in on หรือ under ลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะด้านบนนะคะ เราจะใช้ในการตอบคำถามนะคะ เด็กๆไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ The book is จุดๆ the bag นะคะ หนังสือนะคะ อยู่ตรงไหนของกระเป๋านะคะคำตอบก็คือ in นะคะ The book is in the bag นะคะ หนังสืออยู่ในกระเป๋า ต่อไปข้อที่สองค่ะเด็กๆ The bag is จุดๆ the table กระเป๋านะคะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะนะคะคำตอบก็คือ on นะคะ The bag is on the table นะคะ กระเป๋าอยู่บนโต๊ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะเด็กๆ The pencil box is จุดๆ the table นะคะ กล่องดินสอนะคะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะนะคะคำตอบก็คือ on นะคะ The pencil box is on the table นะคะ กล่องดินสอนะคะ อยู่บนโต๊ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ The pencil is จุดๆ the pencil box ดินสอนะคะ อยู่ตรงไหนของกล่องดินสอนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ in นะคะ The pencil is in the pencil box นะคะ ดินสออยู่ในกล่องดินสอค่ะ
เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ กับเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ หรือเด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอซ้ำได้ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันอีกเช่นเคยค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่ม English Exercise Book ทู ค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆทำใน Exercise ทู นะคะ ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ เก้า นะคะ และหน้า สามสิบแปด ใน Exercise สาม นะคะ ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพส่งเข้ามาในแพลตฟอร์มนะคะ ตามวันเวลาที่โรงเรียนได้กำหนดค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแป้งขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย.